สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคม2567นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำให้ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคม2567นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างพิกัด134ปอนด์ต่อ135ปอนด์นะครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันกอการลวกพิกัด118ปอนด์คู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือไผ่แดงกอการลวกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลุ่งแสงตะวันสอพาราชพิกัด137ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวันชัยน้อยสอท่อเหี่ยวบางแสนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยกคีรี TN มวยไทยพิกัด118ปอนด์ครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์ส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคม2567นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับหรือว่าสิงห์มาวินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนะครับหรือว่ากอศักดิ์ลำพูนนะครับพิกัด134ปอนด์ต่อ135ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ฝ่ายแดงนะครับใจเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย 19 ปีนะครับสูง 177 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสนงสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชาสวรรณนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนยาซินสิงห์ป่าตองนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนน้องเดียโด่งเมืองคอนที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนะครับที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกอไผ่เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัย 22 ปี สูง 174 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงครับวงในขวาคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกาแลกาส่วนนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่ 3 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีกิ่งไผ่ก็สักลำพูนนะครับลุงเพชรเพชรเจริญนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีทีมงานทางด้านปาลอฮาเล่นะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินกอไผ่นะครับมีแพ้คะแนนนิวจองหวนศิริลักษณ์มวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็หายไปประมาณ2ปีนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ2ปีก็ชนะน็อกยกที่3ก้องพิภพชโคยุหะอีซูซุนะครับที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับพิกัดสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ไฟนะครับ7 เมษายนปี 67 นะครับประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับคู่นี้นะครับส่วนสูงสรีระนะครับฝ่ายแดงสูง 177 ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง 174 นะครับก็ดูว่าฝ่ายแดงจะดูเหลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกมา 50 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาประมาณ 20 กว่าไฟเท่านั้นเองนะครับฝ่ายแดงก็ชกมวยมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 64 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 65 กิโลกรัมนะครับก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่าประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับคู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับทางด้านฝ่ายแดงเคยเอาชนะมาแล้ว 1 ครั้งนะครับดูว่าวงในนะครับทางด้านฝ่ายแดงทำได้ดีกว่านะครับใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับในไฟล่าสุดนะครับพอประกบวงในทางด้านฝ่ายน้ำเงินกอไผ่นะครับมีลูกลงเอวนะครับลัดใต้ปีกลงเอวนะครับดูว่าทรงมวยไม่ค่อยสวยนะครับดูว่าถ้าประกบวงในผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาน่าจะทำได้ดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะต่อหนัก1ปอนด์นะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้จึงต้องต่อหนัก1ปอนด์นะครับแต่ว่าสถิติดูดีกว่าครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับคู่เปิดหัวนะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาครับมาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่าสอดำเนินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันกอการลวกนะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าไลออน55นะครับพิกัด118 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องสุรินทร์เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 20 ปี สูง 168 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสนะครับที่เวทีช่อง7นะครับวันนั้นก้องสุรินทร์นะครับโดนนับ8ไปก่อนนะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านทองลำพูนชนะคะแนนทางด้านก้องสุรินทร์ไปได้นะครับหลังจากนั้นก็ไปแพ้คะแนนยอดศิลปะนะครับรถสวยจ่า7ที่เวทีช่อง7สีล่าสุดนี้ก็ยังสะดุดอีก1ไฟนะครับแพ้น็อกยกที่2ให้กับทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสในศึกวันลุมพินีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้รวดมาทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันนะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย 22 ปี สูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับต้นๆถือว่าเป็นประเภทรุนแรงอาวุธอันตรายอีกหนึ่งคนนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทีมงานโกเดะพลันชัยนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันก็มีชนะนอกยกที่4นะครับพลังเพชรชอแชมเปี้ยนที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่2เทพบังกรชันชัยมวยไทยยิมนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูง 168 ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง 165 นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะเลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงชกมาประมาณ 30 กว่าไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมา 60 ไฟนะครับดูว่าฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับประมาณ 57-58 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ60 กิโลกรัมนะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูหนักกว่านะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับเดิมทีทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็จะเป็นเจ้าของศึกนะครับชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเดิมทีจะชกอยู่จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้มาเยือนนะครับแต่ดูว่าบรรยากาศไม่เป็นรองเลยนะครับเพราะว่ามีทีมงานของโกเดะพลันชัยนะครับกำกับหน้าเสือแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาเยือนแต่ว่าหน้าเสือไม่เป็นรองเลยนะครับคู่นี้นะครับน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่านะครับ2ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องสุรินทร์นะครับชกไว้เพียงแค่117 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกัน2ฟอร์มสุดท้ายชกไว้ถึง121 ปอนด์เลยนะครับวันนี้ต้องบีบมาอีก3ปอนด์นะครับเพื่อมาชก118 ปอนด์นะครับต้องดูวันชกจริงๆนะครับน้ำหนักหน้าตาชั่งของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันมาสวยหรือเปล่าลดเยอะหรือเปล่านะครับถ้าน้ำหนักมาสวยหน้าตาชั่งไม่ลดเยอะนะครับก็ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าลงทุนนะครับเพราะว่าได้เปรียบเวทพิกัดนะครับหน้าเสือไม่เป็นรองด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันกอการลวกนะครับก็ดูว่าเวทพิกัดดูได้เปรียบดูหนักกว่านะครับและที่สำคัญนะครับทีมงานโกเดะพลันชัยให้การสนับสนุนนะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันกอการลวกครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือไผ่แดงกอการลวกหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าแปะสาย4ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งแสงตะวันสอภาราชนะครับหรือว่าตะวันศึกอบุญชอบนะครับพิกัด137 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงเป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมนะครับวัย 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักแรงนะครับตีนหน้าเร็วนะครับสาดแข้งต่อยหมัดวงในขวาคอนะครับล็อกรัดตีเหนียวหมัดศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทีมงานโกเดะพลันชัยให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปดิวนะครับวันนั้นหมด4ยกเป็นรองนะครับยก5มาได้ต่อยหมัดได้อาการแล้วก็พลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรเชียงยืนมาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดก็แพ้คะแนนก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งแสงตะวันนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย 29 ปีนะครับสูง 174 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับชกมวยมานานเลยนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอภาราชที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีอาจารย์บุญชอบภาราชนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินรุ่งแสงตะวันมีแพ้นอกยกที่1นะครับแบทแมนออัจฉริยะนะครับที่วันลุมพินีหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนทางด้านยกพลันชัยนะครับที่เวทีช่อง7ล่าสุดนะครับแพ้นอกยกที่1นะครับไมเคิลบางเทามวยไทย MMA นะครับที่เวทีช่อง7สี3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะ1ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้2ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงฝ่ายแดงสูง170เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง174เซนติเมตรนะครับฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดๆนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชกมาประมาณ100ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาประมาณ200ไฟต์เลยนะครับดูว่าฝ่ายน้ำเงินจะชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับเท่ากันนะครับ66กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ต่างศึกต่างสายนะครับฝ่ายแดงจะชกเดิมทีจะชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศหน้าเสือของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับถึงแม้ว่าจะมาเยือนนะครับมาชกไฟนี้เป็นไฟแรกก็จริงนะครับเพราะว่ามีทางด้านทีมงานนะครับโกเดะพลันชัยนะครับกำกับหน้าเสือดูว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงไม่เป็นรองฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับร่างกายดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าหนุ่มสดกว่าห้าวกว่านะครับปีนี้ 24 ปีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ปีนี้ 29 ปีแล้วนะครับก็ดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงกอการลวกจะหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่านะครับผมดูว่าการยืนระยะน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างรุ่งแสงตะวันสอภาราชนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงกอการลวกครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับแบนตัมเวท118 ปอนด์เวทีช่อง7สีด้วยนะครับเดิมทีเจ้าของแชมป์เส้นนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับวุฒิกรนี่ต้องปล่อยไปชกถึง120 ปอนด์ถึง121 ปอนด์แล้วนะครับทำให้น้ำหนัก118 ปอนด์วุฒิกรน่าจะทำไม่อยู่แล้วนะครับจึงต้องสละเข็มขัดเส้นนี้ไปนะครับเข็มขัดเส้นนี้จึงว่างลงนะครับคู่นี้ก็ได้สิทธิ์มาชิงกันนะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็จะเป็นทางด้านวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนหรือว่าสิงห์ปาปากน้อยนะครับหรือว่าสิทธิ์สารวัตรเสือส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกคีรี TN มวยไทยนะครับหรือว่าสอเพชรจำรัดนะครับชื่อเก่าก็เพชรวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับพิกัด118 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยเป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมนะครับวัย 24 ปี สูง 165 เซนติเมตรนะครับซ้ายไหลเรือไฟนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือนะครับมีผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีคุณพ่อนะครับร้อยตำรวจเอกวิถีชัยงามเป็นผู้จัดการนะครับมีสตเหี่ยวนะครับภาสกรหอมหวนนะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของธนาแฟแดงวันชัยน้อยนะครับมียกเลิกการแข่งขันนะครับในการชกกับอำนาจเดชสิทธินายกโมดนะครับวันนั้นชูมือให้กับวันชัยน้อยไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่ามาดูเทปย้อนหลังนะครับเพิ่งจะจบแค่ยก4นะครับดูยกผิดนะครับจึงต้องยกเลิกการแข่งขันในไฟนั้นไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มารีแมตช์กับทางด้านอำนาจเดชอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธินายกโมดที่เวทีช่อง7สีล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับ JJ อพิมลศรีที่เวทีช่อง7สี3ฟอร์มหลังสุดนะครับยกเลิกการแข่งขัน1ไฟแล้วก็ชนะ2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกคีรีเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 23 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งคว้าคอกดตีเด้งตีนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับ8ไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครชนะรวดมา8ไฟแล้วนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TN มวยไทยนะครับมีธนนกน้อย TN มวยไทยเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของธนาฝ่ายน้ำเงินหยกคีรีมีชนะคะแนนเพชร2วันสสมานกาเมนนะครับที่จังหวัดพะเยานะครับในศึกมวยไทยรากหญ้าสู่วิถีถิ่นไทยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีช่อง7สีล่าสุดนะครับพลิกชนะคะแนนทางด้านหานเพชรเกียรติเพชรนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกเกียรติเพชร SKS นะครับวันนั้นหมด4ยกเป็นรองหลายสิบช่วงตัวเลยนะครับแต่ว่ายก5มาได้ต่อยหมัดได้อาการครับแล้วก็พลิกชนะคะแนนทางด้านหานมาได้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน8ไฟหลังสุดชนะมารวดเลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับ ส่วนสูงฝ่ายแดงสูง 165 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูง 165 เซนติเมตรนะครับส่วนสูงใกล้เคียงกันเลยนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ100ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ100ไฟต์ใกล้เคียงกันเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง57ส่วนฝ่ายน้ำเงิน58กิโลกรัมนะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่านิดๆนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูฟอร์มสดกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟต์ล่าสุดนะครับก็ถือว่าชกไว้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพลิกชนะคะแนนทางด้านหานเพชรเกียรติเพชรมานะครับก็ต้องบอกว่าหานเพชรเกียรติเพชรสไตล์การชกก็ถอดแบบใกล้เคียงกับทางด้านวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนเลยนะครับเป็นมวยซ้ายคล้ายๆกันนะครับและก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีอาวุธสไตล์ก็จะคล้ายๆกับหานเลยนะครับทางด้านวันชัยน้อยวันนี้นะครับผมดูว่าทางด้านหยกคีรีก็ไม่ค่อยชอบกับชกมวยทรงนี้สักเท่าไหร่นะครับไฟล่าสุดนะครับถ้า ไม่ได้ต่อยหมัดได้อาการนะครับไฟนั้นผมดูว่าน่าจะแพ้หานไปแล้วด้วยนะครับต้นๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยน่าจะใช้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยนะครับชิงทำก่อนครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับไปปลายนะครับเก็บกันอาวุธดีๆนะครับไม่ปะทะวงในมากนะครับเพราะว่าวงในนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับถ้าเกาะตีได้นะครับและกรรมการปล่อยตีก็มีโอกาสที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะพลิกแซงได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับป้องกันตัวดีๆนะครับไม่ปะทะวงในมากประคองเกมไปเรื่อยๆนะครับดูว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านหยกคีรี TN มวยไทยนะครับหยุดความร้อนแรงหยุดสถิติชนะรวด8ไฟได้สำเร็จนะครับผมดูว่าสไตล์นี้นะครับของทางด้านฝ่ายแดงวันชัยน้อยจะสไตล์ชกการชกคล้ายๆกับทางด้านหานซึ่งดูแล้วหยกคีรีก็ไม่ค่อยชอบชกกับมวยทรงนี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านหยกคีรี TN มวยไทยนะครับไปได้แบบสรุปคู่ขี้สูสีเลยนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดแบนตัมเวท118 ปอนด์เวทีช่อง7สีมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว1ครั้งครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันกอการลวกนะครับดูว่าเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับถ้าวันชกนะครับน้ำหนักมาสวยหน้าตาชั่งไม่ลดเยอะนะครับดูว่าน่าลงทุนนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันกอการลวกคู่ที่3รองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไผ่แดงกอการลวกนะครับดูว่าหนุ่มสดห้าวกว่าดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงไผ่แดงกอการลวกนะครับและคู่ที่4ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยต้นๆดูดีกว่านะครับชิงทำก่อนต้นๆเชื่อว่าออกนำไปก่อนนะครับเข้าก่อนดูได้เปรียบนะครับน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนะครับคู่ที่4นี่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ